ถ้าเราเรียนรู้และสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราให้ดีขึ้นเนี่ยให้เขาได้ไปลองใช้เนี่ยเขาก็จะเข้าใจและเขาก็จะหันเข้ามาหาเรา การเริ่มต้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครับ สิ่งแรกๆที่ ต้องการอยากจะเริ่มต้นเพราะว่ามองเห็นว่าสมุนไพรในชุมชนของเรามีเยอะแยะมากมาย ซึ่ง ชาวบ้านไม่มีความคิดในเรื่องการที่จะนำมาแปรรูป และที่สำคัญที่สุดคือต้องการที่จะหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาความยากจนให้กับ ชุมชนให้กับคนในพื้นที่ด้วยครับ หลักการในการทำแชมพูที่ดีและมีคุณสมบัติที่ดีไม่เป็นพิษไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมและก็ผู้บริโภคก็เลยได้นำเอาอัญชันนะครับมาผสมกับบอระเพ็ดขิงตะไคร้นะครับมาทำเป็นแชมพูแล้วก็ทำเป็นทรีทเมนต์ด้วยครับอันนี้จะเป็นลักษณะที่ใช้ดีและขายดีซึ่งได้รับการยอมรับจากผู้ใช้บริการนะครับเพราะว่าที่นี่จะเปิดเป็นร้านเสริมสวยให้กับลูกค้าด้วยนะครับก็จึงได้ได้รับคำตอบจากลูกค้าว่าได้ผลดีและไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพและดีกว่าของท้องตลาดนะครับทำให้ผมนุ่มและไม่มีรังแคด้วยตัวอื่นๆก็จะมีตอนนี้ที่กำลังบูมและโด่งดังและก็มีประกาศนียบัตรในการรับรองด้วยว่า เป็นสมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพก็คือว่านหางจระเข้เราจะนำว่านหางจระเข้มาใช้ในการที่จะบำรุงผิวพรรณนะครับเพราะว่าในชุมชนในชนบทของเราเนี่ยไม่เข้าใจและก็ไม่รู้วิธีการในการที่จะดูแลผิวของตัวเองปล่อยปละละเลยนะครับจึงได้นำว่านหางจระเข้นี้มาผสมเป็นครีมบำรุงผิวว่านหางจระเข้ครับซึ่งตอนนี้ใช้ดีมากครับได้รับการต้อนรับจากลูกค้าเป็นอย่างดีครับ NEC ให้ความรู้เยอะแยะมากมายทำให้เราได้รู้ว่าควรจะมีกระบวนการในการจัดการเกี่ยวกับเรื่องเอ่อการผลิตการทำการจำหน่ายนะครับต้นทุนในการผลิตต้นทุนมีอะไรยังไงบ้างเวลาผลิตขึ้นมานี่ควรจะคิดราคาออกมาประมาณไหนอย่างไรนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีครับไปอบรมมาครั้งหนึ่งครับก็ยังอยากจะอบรมอีกครับ เพื่ <laughs> อที่จะได้ ให้ได้รับความรู้มากๆคืออยากจะมีความรู้เยอะๆเพราะว่าการที่มีความรู้เยอะๆเราก็จะนำมาคุยมาเผยแพร่ให้กับพี่น้องชาวบ้านชุมชนของเราด้วยเช่นกันครับ ที่จะทดลองต่อไปก็คือเจลล้างหน้าโดยใช้สมุนไพรในชุมชนเรามาดูตลาดแล้วว่าตลาดต้องการเจลที่เป็นข้นๆเหนียวๆหน่อยนะครับเราก็เลยจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้และก็นำสู่ตลาดนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือแพคเกจจิ้งนะครับแพคเกจจิ้งนี่เราต้องการที่จะปรับปรุงพัฒนาให้มันดีขึ้นจากการที่เป็นหลอดธรรมดาจากการที่เป็นหลอดธรรมดาแล้วก็ต้องการที่จะมีกล่องอะไรแพคเกจที่มันดูดีขึ้นครับเพื่อที่จะได้ปรับอัปเดตปรับอัพราคาขึ้นนะครับ สามารถที่จะติดต่อสมุนไพรแม่คำนะครับแฟนเพจสมุนไพรแม่คำครับเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง เก้า เก้า ศูนย์ สี่ เก้า ห้า หก ครับ